เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ คันนี้เป็น Honda Accord ปี เก้าแปด ครับ รถสวยๆเดิมๆสะอาดครับ เครื่องดีเกียร์ออโต้ใช้ได้ สอง ระบบครับ น้ำมันและ แอล พี จี ไม่ต้องกลัวเปลืองครับ เป็นระบบตัดสลับอัตโนมัติประหยัดมากๆ แอร์เย็น กระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้า เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างแน่น ภายในสวยครับ สะอาด เพลงมีฟัง เล่มเอกสารชุดโอนมีครบเลย กับราคามอไซค์ครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง รถสวยๆเดิมๆสะอาดครับ ราคานี้ คุ้มๆครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง หลังคาเรียบๆครับ ไม่บุ๋มไม่ผุ ภายในสะอาดเบาะผ้าเดิมๆ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า ห้องโดยสารสะอาดสะอ้าน สภาพเดิมสมบูรณ์นะครับ พิกัดดูรถอยู่โคกสำโรง จังหวัดลพบุรี เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลย เครื่อง วีเทค ครับ คันหน้าเรียบเดิมบาง ไม่มีรอยชนหนัก เล่มเอกสารครบ กับราคาสุดคุ้ม สนใจก็สายตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ